หนู ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อนกค่ะ นกพม่า
มาทำซูเรียนนานหรือยังจ๊ะ
ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ใครแนะนำเข้ามา
ผู้แนะนำมาเป็นนายโซค่ะ แล้วก็อัพใหญ่อะแบบเจเจค่ะ
แล้วตอนนี้นกเข้ามาทำธุรกิจซูเรียนได้ประมาณกี่เดือนแล้วคะ
เข้ามาประมาณปีหนึ่งค่ะ
แล้วเขาชวนยังไงถึงได้เข้ามา
แรกๆเข้ามาชวน ยังไงวันแรกๆก็ไม่สนใจไม่ค่อยสนใจอ่ะ มัน ประมาณ9 เดือนไม่ทำ ทิ้งไว้อ่ะ ไม่สนใจอ่ะเขามาชวนเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาก็มาชวนแบบนี้แหละสมัครไปแล้วก็ ไม่มาฟังประชุมก็ไม่รู้อะไรก็ไม่ได้ทำ9 เดือน วันหนึ่ง มาฟังประชุมมีโอกาสมาฟังประชุมก็ เข้าใจธุรกิจเนี่ยมาธุรกิจเนี่ยลุยได้ รู้สึกว่าอยากลุยเหมือนกันเห็นไปดูสำนักงานใหญ่มาไปดูสำนักงานใหญ่อะที่สำนักงานใหญ่คนลุยเยอะแยะมากมายเขาทำยังไงเขาลุยมาเห็นแล้วก็ตัวเองก็อยากเป็นเหมือนเขาอ่ะอยากลุยเหมือนเขาแล้วก็ตัดสินใจเลยตัดสินใจสำเร็จแล้วก็ ทำทีเดียวเลย
เดิมมีอาชีพอะไรนกมีอาชีพอะไรก่อนมาทำซูเรียน
อาชีพแต่ก่อนยังไม่ทำซีเรียนค่ะโรงงานสาวเย็บผ้าค่ะเย็บผ้ามา19 ปี
แล้วพอมาทำซูเรียนกี่เดือนถึงได้ลาออกจากเย็บผ้า
อ๋อ แรกๆก็9 เดือนไม่ทำเวลาเข้าใจขึ้นมาก็ ทิ้งอาชีพเก่าหมดเลย แล้วก็เข้ามาทำซีเรียน
เทคนิคการทำงานของนกเนี่ยครั้งแรกๆที่เข้ามาเนี่ยนกมีสายงานกี่คนในครั้งแรก
ครั้งแรกอ่ะ
ชวนคนกี่คนในเดือนแรกที่เราทำงาน
เดือนแรกชวนไปเรื่อยๆแล้วก็15 คน
แล้วนกขึ้น SE ใช้เวลานานไหมคะ
ขึ้น SE 2 เดือนค่ะใช้เวลา2 เดือนขึ้น SE
แล้วต่อจากนั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นกี่เดือน
ประมาณ5 เดือน SM ตอนนี้ ปีหนึ่งจ้ะปี
แล้วโครงสร้างตอนนี้จะขึ้นเพชรเนี่ยได้โครงสร้างอย่างจ๊ะ
ดะสร้างเลยค่ะจะขึ้นเพจ
ได้แล้วช่วงนี้นกได้รายได้เท่าไหร่
ตอนนี้ มีรายได้ 30,000 กว่าใกล้ๆ40,000จาก30,000 กว่า
นับจากทำงานมา เริ่มทำงานนะไม่ใช่เริ่มสมัครเริ่มตัดสินใจสำเร็จสู่เรียนเนี่ยนกได้ทำมากี่เดือนถึงได้30,000
แรกๆอะนก2 เดือน SE 2 เดือนเนี่ยนก เป็น S หลัง SE แล้วเป็น SE ไปแล้ว20,000ขึ้นไปตลอดไม่เคยตกเลย
ตลอดเลย ตอนนี้ใต้สายงานนกองค์กรนกมีกี่สายงาน
ตอนนี้องค์กรนกมี15สายงาน
แล้วประมาณกี่คน
ตอนนี้องค์กรใต้องค์กรนกมัน
ใต้องค์กร
ประมาณ500กว่าคนแล้วจ้ะ
500กว่าคนนี้นกรู้จักทุกคนไหม
เออไม่รู้จักก็มีรู้จักก็มีเข้าชวนต่อชวนต่ออย่างเงี้ย
อื
ธุรกิจหลายชั้นอย่างเงี้ยแหละ
เป็นธุรกิจมหัศจรรย์ทำให้นกมีรายได้30,000กว่าบาท
จ้ามหัศจรรย์ 30,000กว่า36,000 37,000ทุกเดือนเนี่ย
แล้วนกชวนคนยังไงใช้เทคนิค
ชวนคนยังไงอ่ะแรกๆก็ชวนคนไม่ได้เหมือนกัน แล้ว ตัวเองยังไม่รู้อะไรก็ไปชวนไม่เป็น อบรมบ่อยๆแล้วก็ให้เขาเห็นตัวเองสำเร็จก่อน ตัวเองสำเร็จแล้วก็ชวนใครก็เข้าตามมา ชวนคนอ่ะ เด็กยังไงล่ะอาจารย์ทำ
คือจะถามว่านกเนี่ย ไปเรียนยังไงไปเรียนอะไรบ้างเข้าคอร์สอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อ ใช้ ไปหลักสูตร สี่วิชา
เริ่มต้นเริ่มหลักสูตรที่หนึ่งไปไหน
หลักสูตรที่หนึ่งไปดูสำนักงานใหญ่ แล้วก็หลักสูตรที่สองด้วย วิธีการสุพรรณ วัน
อืม
เสาร์ที่ต้นเดือนไปทุกเดือนเลยนกลูกที่
จ้ะ ไม่เคยขาดเลย
ไม่เคยขาดทุกเดือนเลยนกไป
แล้วแต่ละเดือนเนี่ยพาทีมงานเข้าเนี่ย เยอะไหม
จ้าเดือนหนึ่งประมาณ30กว่าคน
30กว่าคน
ใช่ไหมคะ
นกจากบัสใช่ไหม
จัดบัสจ้ะ
นกว่าจำเป็นไหมที่ขึ้นบัส
ต้องจำเป็นอ่ะถ้าไม่ขึ้นบัสก็เขาไม่เห็นบรรยากาศ คนนั้นอ่ะไม่สำเร็จถ้าไปเองก็มันไม่สำเร็จต้องขึ้นบัส ขึ้นบัสก็เขาเห็นบรรยากาศแล้วก็เขาก็
อืม
ลุกขึ้นมาทำ
ลุกขึ้นมาทำ
ต้องจับบัส
นี่คือหลักสูตรที่สองพอหลักสูตรที่สาม
หลักสูตรที่สาม PTC สาธิตสินค้า PTC
BTC
จ้ะ
หลักสูตรที่สี่
หลักสูตรที่สี่ คลินิก
พัฒนาคนพัฒนางาน
พัฒนางานใช่ใช่ใช่พัฒนา
คนพัฒนา
หลักสูตรที่สามหลักสูตรที่สามพัฒนางานหลักสูตรที่สี่อ่ะ
มัน ไขข้อข้องใจ
เออ ใช่หนูเข้าไปหลักสูตรแล้วทั้งไปหลักสูตรแล้วไปบ่อยๆอ่ะเวลาไปก็พาทีมงานไปหมด
ตอบข้อโต้แย้ง
แล้วแรกก็ตัวเองไปคนเดียว ไปเลี้ยงลูกก่อนตัวเองไปแล้วไปเฮมาแล้วแล้วก็ตัวเองรู้สึกว่ารู้อะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหมตัวเองก็อยากให้เขาอยากให้ทีมงาน รู้เหมือนตัวเองแล้วก็เลยพาไปเข้าไป ตัวเองไปไหนก็พาเข้าไปด้วย แล้วก็ To be Eagle เนี่ยสำคัญมากเลย To be Eagle หลักสูตรที่6เนี่ยสำคัญ
แล้วนกไป To Be Eagle กี่ครั้งแล้ว
7 ครั้งเลยค่ะ
7ครั้งแล้วแล้ว To Be Eagle นี่เขาสอนอะไรบ้าง
เข้าสอน
เราได้อะไรจาก
เทคนิค
To Be Eagle มั่ง
อ๋อ To be Eagle อ่ะเวลาไปแล้วความกล้าความมั่นใจตัวเอง ยังไงหรอ พูดยังไงหนูก็พูดไม่เป็นอ่ะลูก
เออ อืม
เออบางครั้งนกไม่เข้าใจภาษาไทยแต่ว่าไม่เข้าใจก็ ไปหลักสูตรนี่ตลอดใช่ไหมคะไปหลักสูตรนี่ตลอดก็นก วิธีการทำงานยังไงรักษาคนสร้างคนยังไงรักษาคนยังไงพัฒนาคนยังไงเราทำเป็นหมด
เป็นหมดเลยอย่างนกมีวิธีการสร้างยังไง
จะเป็นหมด
สร้างยังไงสร้างคน
สร้างยังไงอ่ะนกพูดเหมือนไทย <laughs> พูดมันไม่ค่อยเป็นอ่ะ สร้างคนอะไรยังไงล่ะ
ยกตัวอย่าง
พูดยังไง
ยกตัวอย่างชวน
ชวน ชวนคน ชวนคนแล้วก็ เอาไว้
วิธีการชวน วันแรกที่นกเข้ามากับตอนนี้ที่นกเรียนหลายๆหลักสูตรแล้วเนี่ยการชวนเนี่ย
ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ง่ายกว่า แต่ก่อนและมาใหม่ก็ตัวเองยังไม่มีความรู้อะไรใช่ไหมที่หลังเนี่ย ง่ายกว่าแต่เนี่ยมันเรียนรู้เยอะเยอะรู้มากมา
อ่า
นี่ก็เลยง่ายกว่า
อันนี้ก็คือการสร้าง
จ้ะ
การรักษาล่ะนกรักษาคนยังไง
รักษาเขาอะยังไงเราจะได้อยู่กับตัวเองนานๆอะถ้าเขาไม่รู้ละเขาไม่รู้อะไรก็ เขาไม่เข้าใจอะไรก็เขาไม่อยู่ ก็ ยังไงเหรอ ไปไหนก็นกพาไปให้
ให้เขาเรียนรู้
จะให้เขาเรียนรู้แล้วก็ให้จะได้ให้เขาได้เงินเหมือนตัวเองถ้าไม่ได้เงินก็เขาไม่อยู่ก็เขา
มากที่สุด
นก
แล้วนกมีวิธีการสอนสายงานยังไงทำยังไงได้ตังค์ ให้เขาได้ตังค์ทำยังไง
ให้เขาได้ นกก็สอนยังไงเหรอพูดไม่เป็น
ทำยังไงเขาถึงได้เงินแล้วอยู่กับนกนาน
เขา จะได้อยู่นานๆเขาต้องมีบรรยากาศที่ เป็นหลักสูตรนี่ใช่
สำเร็จ
ต้องมีที่บรรยากาศสูงเย็นได้ตลอด
มีไหมที่บางคนนะบอกว่าไม่มีเงินที่จะไป
อ๋อใช่ใช่ มีหลายๆคนมาไม่มีเงิน
แล้วนกทำยังไง
เวลาไม่มีเงินก็นกลงทุนให้ ลงทุนให้ยังไงเหรอเวลาไปละสดอย่างเงี้ยไปพนักงานใหญ่700อะไรอะไรเขาก็มันไม่มีก็บางทีนกจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง350บางคน200จ่ายให้เงี้ยเวลาไปตุบีอีเกิล1,550เขาไม่ไหว550จ่ายให้
อืม ทำไมนกคิดจ่ายให้เขาล่ะเพราะเหตุใด
อ๋อเวลาไม่ใจให้เขาเขามีใจวัดใจเขาก่อนเขามีใจจริงๆคนเนี้ยเขามีใจจริงๆเขาไม่มีงานถ้าเขาไม่ได้ไปก็
อืม
เขาไม่รู้อะไรเขาไม่สำเร็จนกอยากให้เขาสำเร็จนี่ก็เลยนกลงทุนให้มันไม่เป็นไรหรอกลงทุนขนาดเนี้ยลงทุนให้
อืม
เออ แต่เวลาลงทุนอ่ะ วัดใจเขาก่อนคนเนี้ยอยากเป็นจริงๆไหมถ้าเขาไม่อยากเป็นก็ไม่ต้องลงทุนหรอกเวลาเขาอยากได้จริงๆอยากเป็นจริงๆก็คนนั้นลงทุนให้เลยลงทุนหลายๆคนให้อย่างนี้แหละเวลาพา
นี่เป็นความคิดของนกเองใช่ไหมไม่มีคนสอนใช่ไหม
เออไม่มีคนสอนเนี่ยนกทำ
อ่า เรากล้าลงทุน
ด้านลงทุน
พอลงทุนปุ๊บมันก็ได้ผลคุ้มค่าไหม
เขา ใช่ใช่ใช่
เพราะเขาทำงานเป็น
ไอ้คน เขาทำงานเป็น ไม่ใช่ตัวเองเก่งไม่ต้องเก่งก็ไม่เป็นไรใช้หลักสูตรอย่างเดียวแปดหลักสูตรสิบวิชา นกใช้อย่างหลักสูตรนี้อย่างเดียว
อืม แล้วนกจะขึ้นเพชรเมื่อไหร่
เป้าหมายเดือน10นี่จะขึ้นเพจ แต่ว่า ถ้าแข่งก็ได้ถ้าไม่แข่งก็ต้องให้ได้
จ้ะ
เป้าหมายเดือน10จ้ะ
จ้ะ ให้นก บอก ฝากบอกสมาชิกสุเรียน หรืออวยพรเขาก็ได้หรือแนะนำอะไรได้นิดนึงทิ้งท้ายจ้ะ
อ๋อ ฝากบอก
อ่า
สมาชิกสุเรียน
จ้ะ
ทุกๆคนทำได้ นกก็เป็นพม่า อ่านภาษาไทย อ่านหนังสือไม่ออกเขียนก็ไม่เป็นแต่ว่าฟังออก ออกก็มีไม่ออกก็มี <laughs> นกคนพม่ายังคนพม่าทำได้คนไทย ก็ ทำยิ่งกว่าทำได้อย่างนี้ยิ่งกว่า ยังไงเรานกพูดไม่เป็นแล้ว
จ้ะขอให้สำเร็จเหมือนนก
<laughs> จ้ะ
ได้ตั้งได้เยอะได้เงินเยอะนี่
จ้ะขอให้สำเร็จ
เอาไปทำอะไรเนี่ย30,000เนี่ย
อ๋อ30,000 30,000กว่าเนี่ยไม่เยอะ
อยากได้เท่าไหร่นกอยากได้เท่าไหร่เป้าหมาย
นกต้องการเป้าหมายเป็นแสนเป็นล้าน
โอ้
จ้ะ
จ้าขอให้ความสำเร็จนะจ้า
จ้ะ จ้ะค่ะ
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ